มาครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซียนเอกจะมาลองบั้งลันสักสี่หลังในร่องสวนนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อเขียดสดต้มนะครับ ตามคำคอมเมนต์ของเพื่อนๆน้องๆเลยไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ตัวไหมจะมาหรือเปล่าไปครับตามพี่เซียนเอกมาเลย มาบั้งลันหลังที่หนึ่งมาลงกันเลย นี่ครับลกๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ เราใส่ขอบๆแบบนี้กดไว้ นี่อย่างนี้ นี่ใส่ให้ปลายมันจมนะแล้วให้ท้ายมันลอยสักหน่อย นะแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะ หลังที่หนึ่ง ครับมาเดี๋ยวหลังที่สองหลังที่สองมันต่อเลยดีกว่า นี่เอาไว้ใกล้อย่างนี้เลยนี่พื้นที่รกๆนะครับแบบนี้เลยเห็นป่ะไปหลังที่สอง นี่ หลังที่สอง ลงบั้งลันกันต่อเลยมา นี่ ล็อกนี้ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ให้ตูดมันลอยหน่อยนะ กันปลาไหลตายไป นี่ครับหลังที่สามแล้วมาครับมาลงบั้งลันกันต่อเลยนี่ ลงไปเลยนี่ลกๆอย่างนี้แหละดี นี่ นี่ ให้ท้ายมันลอยหน่อยนะดูดิหมายโคตรรกนะนี่ตรงนู้นต่อตรงนู้นต่อเลย นี่ตรงนู้นต่อเลย นี่ลกๆอย่างนี้ นี่ลกๆอย่างนี้ นี่ ไม่ได้ ผมออกผักบุ้งหน่อย ไม่ได้ นี่ อย่างนี้เลยโอเค ตอนนี้เซียนเอกวางบั้งลันทั้งหมดครบ4หลังแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะเช้าๆมาดูกันดีกว่าว่าจะได้ปลาไหลไหมจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับว่าเหยื่อเขียดสดตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาจะหมานหรือไม่หมานรอติดตามได้เลยนะครับ